มาแล้วจ้า ทิม พิธาส่งดอกไม้ช่อโตให้แอฟ ทักษอร น่ารักเกินต้าน บอกเลยว่าทำเอาแฟนคลับหลายคนถึงกับฟินมากสำหรับแอฟ ทักษอรและทิม พิธา ที่ล่าสุดมีโมเมนต์ความน่ารักออกมาอีกแล้วผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวของทั้งสองคน โดยล่าสุดพบว่าทิม พิธาได้ส่งช่อดอกไม้ช่อโตให้กับแอฟ ทักษอรเนื่องในวันคล้ายวันเกิด พร้อมกับการ์ดที่มีข้อความว่า Happy Birthday จากทิม แอนด์ พิพิม โดยแอฟ ทักษอรได้แชร์โมเมนต์ความประทับใจผ่านทางอินสตาแกรมสตอรี่พร้อมกับระบุข้อความเอาไว้ว่า ขอบคุณนะคะ พร้อมอีโมจิยิ้มกว้าง และนอกจากนี้ยังแท็กไปหาทิม พิธาอีกด้วย และในเวลาต่อมาทางด้านทิม พิธาก็ได้มีการแชร์โพสต์ดังกล่าวไว้ในสตอรี่ของตัวเองอีกด้วยจ้า ทำเอาแฟนๆหลายคนถึงกับฟินกันไม่ไหว